โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่เกม ROV นะครับ นี่นะครับ เพิ่งโหลดมาเล่นนะครับซิงซิงใหม่ๆซิงซิงเลยนะครับ ก็ ลองเล่นดูนะครับ ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากครับใหม่ๆซิงซิงเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ เห็นโซดออฟเกมเมอร์เขาเล่น อ้าวอะไรเนี่ย เห็นโซดออฟเล่นก็เลยอยากเล่นมั่งครับ โอเคเรามาลองกันเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ เล่นกากยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็สำหรับ mobile นะครับ Mobile Legends นะครับผมก็ ทำการลบเกมทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับเลิกเล่นแล้ว อ๋ออนุญาตครับ เลิกเล่นแล้วนะครับ โอเค เกมนี้ก็ ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับหรือยังไงนะผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ แอด ผมมาได้นะครับก็เนี่ยชื่อนะครับผมก็ตั้งไว้อย่างเดียวนะครับ TMG Channel นะครับเนี่ย แล้วก็ ถ้า ยังไงอะ ไลค์ถึง20ไลค์นะครับผมก็จะมาเล่นอีกนะครับ แล้วก็เกมอื่นด้วยนะครับไม่ใช่แต่โกโทเปียแล้วก็ ROV นะครับก็จะมีเกมอื่นด้วย เกมในตำนานเราก็ยังอยู่นะครับพืชปะทะซอมบี้นะครับโอเค20ไลค์นะครับเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องมีแมตช์กับโซดออฟแน่ๆครับ 1-1 กันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคถ้าเครื่องผมมันค้างๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเคยบอกแล้วนะครับว่าโทรศัพท์ผมตั้งแต่เอาไปซ่อมมา เหตุผลนั้นแหละครับที่ทำให้ผมได้ลบ โมบายทิ้งนะครับ โอเค รอเวลาแป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันจะนานไปไหมพวกมึง <laughs> โอเค ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งเลยนะครับลองเล่นดูยังไม่เข้าใจอะไรนะครับก็อย่าด่ากันเลยนะครับ ถ้าเล่นโง่ยังไงก็ สำหรับตัวนะครับที่มันมีให้ซื้อนะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับให้ซื้อตัวไหนนะ ดูครับความแหลกของมัน ดู เก็บไป เราเดินเลยนะครับตอนนี้ รุยยาวๆ แพ้ก็ต้องขออภัยนะครับ ลองเล่นดูครับ เปิดซิงค์ครับ เห็นโซดออฟเขาเล่นก็เลยอยากเล่นบ้าง ถ้าแบบบางทีมันก็วิ่งเองนะครับของผม แม่ง เฮ้ยเจ็บตัวเดียวกันวะ นี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้ค้างครับผมไม่ได้แตะอะไรเลยเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย นี่นะครับผมไม่ค่อยมันไม่ค่อยสนุกก็อย่างนี้แหละโทรศัพท์แม่ง อุ้ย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  ไงวะเนี่ยเฮียโหดกันแน่ๆเลยพวกนี้ ผมเล่นใหม่ครับอย่านะอย่านะ ทำโมบายกูสู้ตายครับ กูก็ว่ากูก็ใช้ได้อยู่นะโมบายอะ เติมนะครับสำหรับโมบายผมก็เติมไปนะครับเกมนี้เดี๋ยวดูก่อนครับเนาะ น่าจะเติมไหม ถ้าผมแบบ ติดหนักๆก็ โอเคจัดนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะหมดละ แบบเลือดแป๊บ เชี่ยทางเขาโหดมากเลย ผมก็ว่าโหดอยู่นะผมยังเล่นไม่เก่งไง เอาแล้วทำไมทีมยืนอยู่เฉยๆอ่ะ ปล่อยเขาตีป้อมฟรีครับข้างบน นี่แหละครับเจอทีมโง่อย่างนี้อีกแล้ว โอ้ เออคุณทำอะไรครับ นี่ครับวิ่งเองอีกแล้วครับไอ้เหี้ยเอ้ย คำหยาบนี้ก็ต้องขออภัยนะครับแม่งผมร้อนละ แม่ง เหี้ยมันนี่ดิ ผมหยาบเยอะนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ไร้สาระนะครับ แพ้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับ พวกมึงแม่ง อุ้ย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  โอ้โหเหี้ยโหดว่ะ แม่งไงวะเนี่ยมัวแล้วกู กิวแม่งช้าจังเลยปะ ไอ้กูไม่เก่งขนาดนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  โอ้โหไปแล้วไปเร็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 วโอ้โหสู้เขาไม่ได้ครับ มาสิมาสิมาดีมาดี <laughs> เก่งเก่งแต่ในป้อมนะครับ โอเค จ้าก็ชื่ออะไรนะครับผมก็ไม่รู้ รู้หารู้เหวอะไรกับมันหรอก โอ้โหโอ้โหอันติแน่ๆเลยใช่ไหมไม่รู้อ่ะ อ๋อ บ้า ทำกูเกือบตาย โอ้โหได้นะครับ เป็นไงละมึง อ๋อ หมดตัวครับ ไปบ่อน้ำพุก่อนนะครับเลือดแม่งจะหมดนะครับ โอเคครับเกมก็ยังสู้กันอยู่ตรงกลางนะครับรูปเกม งอ
An enemy has been defeated.
ไปครับ สงสัยเขาจะแก้มือนะครับ <laughs> ลุยกันโลดเอาแม่งวิ่งเองเลยแก โอ้ยโทรศัพท์ วิ่งเองไม่ว่าครับขออย่าเป็นตอนสู้กันนะครับแม่งถ้าแบบมั่วนะครับอย่างเงี้ย เอาเฮ้ยทำไมโทรศัพท์เป็นงี้อ่ะ แม่งยืนรอเลยวะ เอาไงดีวะ มาสิโอ้โหน่ากลัวไอ้บ้าเอ้ย เอาดิ ล็อกอะไร อวดปั๊บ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  วันติอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เราต้องเล่นสายกวนตีนนะครับ วับว้าวว้าวว้าวสิหนูว้าวดิ นี่ครับ กลัวมานาหมดวะ
Team has destroyed a tower.
โว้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 มาแล้วมาแล้วเปิดแม่งอันติเลยอ่ะมา เรามาบวกกันข้างในดีกว่า เลือดเรามันแตกต่างกันมากนะไอ้หนู มึงโดนแน่
Ultimate.
โอ้โห
You have defeated an enemy.
โอเคครับ เพื่อนมันจะลาดครับแต่ก็เสร็จเรานะครับ โอเค มานาหมดอีกแล้วอ่ะ โอ้ยต้องกลับละ ตายเหอะมึงอยู่คนเดียวฮะ
Your team has destroyed a tower.
มานาหมดนะครับ ไม่ค่อยชอบอยากเล่นเลยครับตัวใช้มานา <laughs> ลุยโลดลุยโลด รูปเกมตอนนี้ก็ฝั่งพวกผมน่าจะได้เปรียบนะ เท่าที่ดูนะครับ เกมผ่านไป5 นาทีแล้ว โหมาไงเนี่ย
An enemy has been defeated.
มาไงเนี่ยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ย อยากลองดูอันติอ๋อเป็นธนูนี่เองเห็นแล้ว
An ally has been defeated.
แม่ง กด2ทีไม่รู้เรื่องอะไรเลย
Enemy double tap.
แต่ตัวมึงตีค่อยๆมาทำไมเรา
An enemy has been defeated.
ได้แอสซิสต์นะครับไม่ได้คิวนะครับ ถล่มป้อมไป
Your team has destroyed a tower.
กินฟรีครับไม่มาก็กินฟรีนะ เงียบสงบครับ ลุยโลด ยังจัดเซตออกของผมยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับก็เล่นเซตที่เกมมันตั้งให้ก่อนนะครับ ถ้าผมมีสูตรหรือใครมีสูตรอะไรก็แนะนำผมมาได้นะครับจัดเซตตัวไหนโหดๆนะครับอุ้ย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 เอาดิมาดิมาดิมาดิ โอ้โหโดนกูอีกไอสัตว์มาเนี่ยเปิดแม่งอันติเลยเก่งพอเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูว่านอนแน่ครับงานนี้ ไม่ โอ้โหแม่งตายครับไม่น่ารอด อ๋อ อะไรแตะ ส่งสัญญาณให้เพื่อนร่วมทีมอ๋อไม่ต้องแตะนะครับ เพื่อนตะลุมบอลมันอยู่นะครับนี่ครับเข้าข้างหลังกันเต็มเลย นี่นะครับ เอาดิเอาสิ โอ้โหน่าจะได้อยู่นะไอ้อ้วนๆโอเคครับ อุ้ยไอ้เคี้ยนี่โหดจังเลยไอ้ธนูเนี่ย
Enemy has been defeated.
โอ้โหยังได้นะครับทางของผม
An ally has been defeated.
โอเค
Double tap.
เนี่ย โอ้โหแม่งตีป้อมล่างผมนะครับคลิปไอ้คลิปเวน
Tower has been destroyed.
เราเสียป้อม โอเคครับพูดมากนะครับแม่งเล่นเกมอย่างงี้ผม <laughs> ไม่เหมือนกูโดเปียนะครับ พูดมากไปหน่อยเกมนี้ เก่งแต่กับคลิปนี้นะครับเรานี่ เก่งพอครับกับคลิปเก่งครับ ผมไม่รู้นะครับเกมนี้มีคลิปป่าอยู่ใช่ไหม อ๋อไม่มีคลิปป่าเหมือนกันโอ้ยเนี่ยค้างอีกแล้ว โอ้ยมึงจะไปไหนเนี่ย
An ally has been defeated.
บ้าเอ้ย โหแม่ง ถ้าไปเล่นหนึ่งหนึ่งกับเขานี่พลาดคือ แพ้คือตายเลยนะครับเนี่ยถ้าโทรศัพท์ผมเป็นอย่างเงี้ย มาช่วยเพื่อนดีกว่าครับเราไม่ตีแล้วครับป้อม เราจะต้องเอาไอ้นั่นคืนครับไม่รู้ใครเหมือนกัน โอ้ไม่ไงหวานแม่งเอ้ยโดนเม็ดเดียว โอ้มันเอาเพื่อนเราแล้ว
Ally has been defeated.
โอ้แม่งกี่ตัววะนะ ช่วยดิครับพี่ซับมาดิ
Destroyed.
โอเค
Destroyed a tower. You have defeated an enemy.
อะไรเนี่ย มั่วเอาดิมั่วมันเจอมั่วโอ้โหแลกแม่งเลยครับลนอะไรล่ะ จะเป็นลนอะไรล่ะครับ
Defeated an enemy. Shut down.
อ๋อ12 นาที11เกือบ12 นาทีละ โอเคครับเราได้ส่งป้อมเขาละ อ้าวแล้วพี่วิ่งไปไหนครับ โอ้นอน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 มันมาแล้วมันมาแล้วมาสิมาสิมาสิ
Destroyed.
ไงล่ะครับไงล่ะไงล่ะมึง โว้ยยิงอะไรนักหนาธนู นี่ ยิงแล้วก็หนีครับเก่งพอครับ โอ้โหลืมดูป้อมล่างเลยเอ้ยป้อมบนเลย แม่งเอ้ยมันเจาะ ไม่น่ารอดนะ โอเค นั่นไงเราเสียป้อม กูว่าแล้ว เบิ้มพี่เบิ้มผมไม่เอาหรอกครับพี่เบิ้มพี่เบิ้มอย่า มา ปอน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 รถแรงครับรถแรงกลับบ้านเลย แม่จากที่ได้เปรียบกลัวจะเสียเปรียบแล้วนะครับ เราดูป้อมเขา โอเคก็มันอยู่นะครับ ถ้าโทรศัพท์ผมดีกว่านี้อีกนิดนะครับถ้าเป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเคโอเค
An ally has been defeated.
เน่มันเน่ เข้ามาสิ ไหนเข้ามาสิ ในป้อมกูไม่กลัวครับ ทั้งปูทั้งกูทั้งนายอะเอาสิ แม่งเอาเพื่อนเราวะ โอ้โหเราลาดได้นะครับโอ้โห โอ้โหอ๋อเอาวิ่งวิ่งวิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้วโทรศัพท์ ไล่ล่านะครับมา โอ้โหได้อีกแล้วครับโอ้โหแม่ง โหดจริงๆ ได้คิวแต่ทีมแพ้ผมก็ไม่คิวนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับผมไม่ชอบเลย <laughs> ผมไม่อยากแพ้นะครับไม่ได้คิวแต่ทีมชนะก็น่าจะดีกว่านะ โอเค จะวิ่งไปไหนนะ โอเคครับเราจะสอยป้อมมันนะครับ 9 500โอเคครับป้อมแตก โอ้โหเฮียนี่แก เย็ดแม่ นี่เก่งไอ้สัตว์ กูพูดเล่นกูขอโทษกูขอโทษ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double tap. Hat trick.
เป็นไรครับ นางโหดว่ะตัวนี้ ไอ้ผู้ชายเนี่ย คลิปครับ ทำงานนะครับคลิป
Enemy ultimate.
Your tower has been destroyed.
เอา โอเคครับน่าจะจบอยู่นะ ถ้าโอเคครับ โอเคครับ จบแล้วนะครับ เบาๆมือนะครับแม่ ก็เราก็ตายไปหนึ่งครั้งนะครับเล่นโทรศัพท์เป็นไม่สมบูรณ์ครับถ้าสมบูรณ์ก็น่าจะกล้าคิวน่าจะกล้าบวกมากกว่านี้นะครับ ยินดีด้วยคุณ level up โอเค เลเวล6แล้วนะครับ อ๋อ MVP ด้วย ไหนไหนไหน นี่ครับ Q7 นะครับ เมนูหลักเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็แอดเพื่อนมาได้นะครับ นี่นะครับ ผมไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรก็ ไม่มีอะไรละ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ20ไลค์นะครับแคทอีกนะครับเกมนี้ ROV ครับฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยกันนะครับกดแชร์ด้วยสวัสดีครับ